เอามาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ บ้านหนองสิม ตำบลขามป้อม ส่งงัวโคมแม่ลูก นี่คือผู้โชคดีครับ คุณพ่อ คุณพ่อหยังนี่ครับ พ่อเหี่ยวเด้อพี่น้องครับ บ้านหนองสิมครับ จัดแม่ลูกหนึ่งโคมครับ กับบ่าวตึงครับ แบ่งปันคุณพ่อไปครับ พุ่นนะ เปลี่ยนเข้าให้ใหม่ แดงจึ่งขึ่งเลย งัวลูกแรกครับพี่น้องครับ ลูกแรก ลำตัวยาว หนังหนาดี ลูกแรก นี่อนาคตดีไกลๆ เลย พ่อก็มีงัวอยู่สี่ห้าตัวเนาะ ปล่อยอยู่ทุ่งพุ่นเนาะ
ปล่อยไปกัน
เออ พุ่นมีฮอดหญ้าเด้พุ่นน่ะ หญ้าในหรือหญ้าหยังพ่อ
พริกแนว พริกแนวเรื่อย
เขาก็แล้วหมดแล้วครับพี่น้องครับ แล้วหมดแล้ว นี่แหละครับ บรรยากาศส่งงัวหนึ่งโคม พ่อเหี่ยวครับ บ้านหนองสิม ตำบลขามป้อม บ่ต้องออกมาดอก อยู่หั่นละ อยู่หั่นละ ลูกหมกฮุดตันครับ เพศเมียเด้อพี่น้องนี่ หนาๆ ย่นๆ อยู่เทิงรถตู้ KF68 ครับ สิไปส่งอำนาจครับ แกมานำกันเลย เพิ่นจะขึ้นรถมานำกันแล้ว ขึ้นรถมานำกัน คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ คลิปสั้นๆ ครับ แล้วเดินทางกลับก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม